5 วิธีเตรียมตัวก่อนฉีดวัคซีน covid เดี๋ยวเราไปฟังกันนะครับผมหมอซีนะครับ จะมาแชร์ความรู้ที่หลายคนอาจจะยังไม่รู้ 1. นอนหลับให้พอ 6-8 ชั่วโมงคืนก่อนจะไปฉีดวัคซีน เพื่อเตรียมความพร้อมของร่างกาย อย่าอดหลับอดนอน อย่าทำงานหนักหักโหม คืนก่อนที่จะไปฉีดวัคซีน 2. หลีกเลี่ยงชากาแฟ แอลกอฮอล์ก่อนจะไปฉีดวัคซีน คาเฟอีนกระตุ้นใจสั่น หลอดเลือดบีบตัว และทำให้ความดันสูงได้ แต่ถ้าใครดื่มชากาแฟเป็นประจำอยู่แล้ว ก็สามารถที่จะดื่มได้ แต่ขอให้ดื่มในปริมาณที่น้อยกว่าปกติที่เคยดื่มนะครับ 3. ดื่มน้ำเปล่าเยอะๆ ก่อนที่จะฉีดวัคซีนอย่างน้อย 500 ถึง 1,000 ซีซี 4. ต้องไม่มีไข้หรืออาการเจ็บป่วย และควรงดออกกำลังกายหนักๆ 2 วันก่อนและหลังที่จะฉีดวัคซีน 5. ลดความเครียดและความกังวลใจก่อนที่จะไปฉีดวัคซีน เพราะจะทำให้ภูมิคุ้มกันของเรายิ่งทำงานแย่ลง ถ้ามีอาการผิดปกติหลังการฉีดวัคซีน เพื่อนๆสามารถโหลดแอป Dr. A to Z เพื่อปรึกษาอาจารย์หมอจิตอาสากว่า 400 ท่านได้ฟรี ถ้าใครได้ประโยชน์จากวิดีโอนี้ช่วยคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้หมอ และช่วยแชร์ต่อให้เพื่อนๆที่อาจจะยังไม่รู้เรื่องนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ